Happy birthday to you. Day to you. โอ้ยมีรางวัลที่หนึ่งด้วย โอ้
60 ล้านนะ
โอ้ เมื่อกี้ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานแล้ว
ขอให้สุขภาพแข็งแรงครับสุขภาพครับ คุณทุกคนครับ ขอให้มั่งมีสีสุข
เฮงเฮงรวยรวย
เพื่อนมองกล้องหน่อยเร็ว
เอ๊
คุณยังไม่ได้เป่าเลย อันไหนอันไหน
หลานจะเป่าให้หลานเป่าก่อนดิ พี่อ้วนจุดไฟหลานเป่าหน่อยดิ
แล้วเอาไปมาจุดแล้วลูก จูนจะเอาตังค์ อยู่ตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวมองกล้อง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  Happy
birthday to you เขินเขินเขิน
หอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน
หอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อนหอมแก้มทีหนึ่ง
แก้มลูกก่อน
โอ้
หลาน เอ้าเฮ้ยไอ้บอล บัวมาแล้วมีด้วยมีหอมแก้มด้วยมีหอมแก้มด้วย
อ้าวหอมหอมทีหนึ่งได้1,000เอาเลยลูก
หอมแก้มด้วยหอมแก้มด้วย
โอ้
หอมกล้องหอมกล้อง
กล้องนี้จ้าโอ้เด็กๆยิ้มสวยมากครับ
ไปกินครบเค้กลูกมา
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยไปแล้วไปเป่าข้างในไปเป่าข้างในไป
มาถ่ายรูปกันหน่อยมาเดี๋ยวเราชนแก้ว เอาละ
เอานะเอานะหนึ่งสอง action หนึ่งสอง action เอ๊ชัยโยหน่อยชัยโยหน่อยเย้ to you โอ้ย ในบ้านด้วยในบ้านด้วย ตามติด โอ้ยข้างในมีกุ้งเผาอ่ะข้างนอก
ข้างนอกมีอะไรคะ
ข้างนอกมีแต่วิญญาณกุ้ง ถ่ายรูปคู่กับรางวัลที่หนึ่งก่อนเนี่ย เลขสวยมากเลยอ่ะ640 440นี่เลขเจ้าของวันเกิดหรือเปล่าเนี่ย640อ่ะ โอ้อายุ40โอ้1 2 action ยิ้มหน่อย1 2อีกรอบนะจ๊ะ action action โอ้โอเคครับสวยครับ อ้าวแก๊งนี้ happy birthday กับเขาหรือยังอ่ะแก๊งเนี้ย
ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
โอ้ ครับ ถ่ายรูปกับรางวัลที่หนึ่งกันนะครับ1 2 action 1 2 action 1 2 action เมย์หันหน้ามาเมลี่1 2 action เอ้ย1 2 action โอเคครับขอบคุณครับ
อะไรนะ เอาอีกนะหมดแล้วมั้ง
โอ้โหเค้กชิ้นนี้เอาเมื่อกี้ไม่เห็นเค้กชิ้นนี้อ่ะ
ไอ้กล้วย500
อันนี้ใครหยิบแล้วต้องช่วยซื้อเอาด้วย อันนี้ดูแต่ไม้แต่มือเลย
โอ้โห
ไม่ไม่สั่น
เอ้ยทำไมสั่นมีโยกด้วยมีโยกด้วย
มือชามาพักเนี่ย
แก้วแก้วแก้ววาง
เฮ้ยผมช่วยไม่ได้จริง ล้มแล้ว พี่เต๋ออยู่ข้างใน มา
เดี๋ยวอันนี้กินต่ออันนี้กินต่ออันนี้กินต่อ จานนี้จอง
น้องอันนี้เป็นน้อง
วันนี้มาร่วมเฉลิมฉลองวันเกิดครับเนี่ยครับเฮียอ้วนนะครับ สนใจติดกล้องติดจานนะครับเนี่ย NP Satellite พนัสนะครับติดกับโลตัส
อันนี้ถ่ายทำก่อนเดือน
คลิปนี้ถ่ายทำก่อนประกาศสถานการณ์โควิดนะครับ